ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สามารถสนับสนุนผมได้ทาง TrueMoney Wallet ขอขอบคุณสำหรับยอดโดเนทด้วยนะครับ โทโดโรกิ มายืนด้อมๆมองๆตรงรถสายตรวจอย่างนี้อยากโดนตำรวจเรียกนักหรือไง ก็ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ เธอก็ไม่ยอมคุยกับฉันนะสิ อีกอย่างตอนนั้นฉันก็แค่พยายามปกป้องความสัมพันธ์ของพวกเรา แต่การที่ฉันเข้าไปจูบแก้มเธอแบบนั้น ฉันก็เป็นฝ่ายผิดอยู่ดี เพราะงั้นฉันขอโทษนะ เอาเถอะยังไงฉันก็ไม่ได้โกรธนายแล้ว จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นให้ฉันซื้อของขวัญให้เธอสักชิ้นนะ แล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะได้ไปซื้อด้วยกันดีไหมล่ะ จะทำแบบนั้นได้ยังไงกันเล่า เพราะถ้าเกิดมีคนเห็นพวกเราเข้า เรื่องนั้นฉันคิดเอาไว้แล้วล่ะ อริกยะ เธอมาเป็นยากุซ่าซะสิ หา ทุกคนฟังนะ อันโตะครับ เขาคนนี้เป็นเด็กใหม่ที่แก๊งสาขาของเราส่งเขาเพื่อมาฝึกงาน เพราะงั้นวันนี้ก็ช่วยดูแลเขาด้วย ครับลูกพี่
ครับลูกพี่
ที่เขาบอกให้มาเป็นยากุซ่าก็คือแบบนี้เองสินะ งั้นเดี๋ยวพวกเราจะออกไปซื้อของกัน ครับลูกพี่
ครับลูกพี่
เป็นไงล่ะ ขนาดลูกน้องของฉันยังจำไม่ได้เลยว่าเป็นเธอเลยสักคน ระหว่างนี้ก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะ อะ เราเป็นตำรวจนะ นี่เราทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย เราเคยเจอหมอนี่มาก่อนนี่หว่า
ไอ้แว่นกันแดดนั่นเป็นแว่นของลูกพี่โดโดโรกิที่ใส่อยู่ตลอด ลูกพี่เอามาให้มันงั้นเหรอ เห็นแล้วรู้สึกไม่ชอบหมอนี่เท่าไหร่เลยแฮะ
พอมองแบบนี้แล้วสายตาของอริกยะก็ดูไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่ แต่ว่า ฉันก็ยังรักเธอนะ เธอใส่ชุดแบบผู้ชายมันก็ดูดีไม่เบา แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ชอบเห็นเธอใส่ชุดปกติมากกว่า และวันหนึ่งเมื่อถึงตอนที่พวกเราจับมือกันในชุดแต่งงาน ซึ่งถ้าเป็นชุดแต่งงานแบบดั้งเดิมก็คงจะดีเหมือนกัน
นี่เธออย่าทำผ้าเชียวละ
อันโตะเลือกได้ยัง ยังเลยครับ เอ๊ะ งั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันจะไปเอารถนะ เอาเป็นว่าพวกเราไปดูร้านอื่นกันดีกว่า ก็ร้านนี้มีแต่ของแพงๆทั้งนั้นเลยนี่นา
เฮ้ยแกน่ะ อย่าได้ใจแค่เพราะว่าเขาชอบแกนะเฟ้ย
อะ คนคนนี้เป็นคนที่อยู่ข้างโทโดโรกิตลอดเลยนี่นา ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะชื่อ อาบูเอะหรือเปล่านะ
ฉันน่ะเป็นมือขวาเพียงคนเดียวของลูกพี่โทโดโรกิ ฉันรู้เรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรอยแผลเป็นบนหน้ามาจากการที่โดนแมวข่วน หรือแม้แต่เรื่องที่ว่าเขาเป็นพวกชอบกินขนมหวาน
นั่นสินะ ฉันแทบจะไม่รู้เรื่องที่เกี่ยวกับโทโดโรกิเลย สุดยอด เล่าเรื่องของโทโดโรกิให้ผมฟังมากกว่านี้อีกสิครับ
เอ๊ะ โถ่เว้ย เขาได้เรียกลูกพี่แบบหุนหวนเลยงั้นเหรอ เฮ้ย ใครฟะอะเฮือ
เอ๊ะ อาบูเบะนี่หว่า ขอโทษนะ แต่เรื่องซื้อของต้องเอาไว้คราวหน้าแล้วล่ะ หน้าที่โรงพยาบาล เขาเป็นคนสำคัญกับนายมากเลยสินะ ก็ตอนแรกที่ฉันบอกเขาว่าจะมาเป็นยากุซ่า เขาก็ตามฉันมาโดยที่ไม่มีท่าทีลังเลเลยล่ะ เพราะงั้นถึงพวกเราจะไม่ได้เป็นสายเลือดเดียวกัน แต่เขาก็เป็นครอบครัวของฉันน่ะนะ
คือลูกพี่โทโดโรกิ
แล้วเธอไม่อยากได้ของขวัญจริงๆงั้นเหรอ ก็ก่อนหน้านี้ เอ๊ะ เธอไม่ชอบให้คนอื่นเห็นแววตาเธองั้นเหรอ งั้นใส่นี่ซะสิ นายให้ฉันมาแล้วล่ะ เออ งั้นเหรอ